Powerful Mind by Nikki Blue Angel ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังกายและพลังใจ วันนี้ขอนำเสนอ สามสิบ วัน สามสิบ วิธีที่มีพลังต่อชีวิตประจำวัน นำเสนอวันละหนึ่งวิธีจนครบ สามสิบ วัน สามสิบ วิธีนะคะ วันนี้เป็นวิธีที่เก้าแล้วในหัวข้อเรื่อง ลดสิ่งกระตุ้นหรือสิ่งเร้าต่างๆ หลายคนอาจมีปัญหาหลังจากการนอนหลับไม่เต็มที่ วันทำงานที่รีบเร่ง และเราจำเป็นต้องหาเครื่องดื่ม เพื่อให้เราหายง่วง เติมพลังเพื่อช่วยให้เราตื่นตัว ดังนั้นเราจึงใช้วิธีแก้ปัญหาที่เรารู้กันเป็นอย่างดี เช่น ดื่มกาแฟเอสเปรสโซ่ double shot เครื่องดื่มเสริมกำลัง หรือชาแบบเข้มข้น และอาจตามมาด้วยเครื่องดื่มที่มีรสหวานจัดๆ ใช่เลย มันได้ผลในตอนแรกเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่เมื่อคาเฟอีนหมดฤทธิ์ เราก็หมดแรง อ่อนเพลีย แล้วเราทำยังไงล่ะทีนี้ เราก็ต้องเพิ่มคาเฟอีนให้มากขึ้น มันจึงกลายเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อเราบริโภคสิ่งกระตุ้นจำพวกนี้เข้าไปมากๆ เรากำลังเพิ่มระดับฮอร์โมนแห่งความเครียดให้แก่ร่างกาย เช่น ฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งมีผลต่ออารมณ์ การตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันหัวใจ ความดันโลหิต เป็นต้น หรืออาจเข้าข่ายปวดหัวไมเกรน กระเพาะอาหารอักเสบ และระบบลำไส้แปรปรวน ระดับน้ำตาลในเลือด สูง จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราเครียด อยากกินขนมหรือของหวานต่างๆ การแก้ปัญหาแบบนี้เป็นเพียงแค่ทำให้อารมณ์เรารู้สึกดีขึ้นเพียงชั่วขณะ แต่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง นี่เป็นการนับรวมถึงสิ่งเร้าในทุกแบบ อาทิเช่น กาแฟ ชา เครื่องดื่มให้พลังงาน น้ำอัดลม บุหรี่ หรือยาต่างๆที่ซื้อทานเอง หรือถูกสั่งจ่ายตามร้านขายยา เมื่อเราคิดทบทวนดู สิ่งเหล่านี้มีค่าในการใช้จ่าย เสียค่านิสัยที่สูงมาก ทำไมเราไม่ลองปรับเปลี่ยนให้เป็นนิสัยที่ดีต่อการมีสุขภาพดี เช่น รับประทานผลไม้สดและวิตามินบี เพื่อช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินตามธรรมชาติ ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนน้อยหรือไม่มีคาเฟอีน ออกไปวิ่งหรือเดินเล่นเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ ฟังเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน ปิดหรือไม่นำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้ใกล้ตัวตอนนอนหลับ และเข้านอนให้เร็วขึ้น ไปว่ายน้ำแบบบำบัด หรือเหตุผลที่ดี เขาแนะนำว่าไปทะเลกันดีกว่า เยียวยาได้ทุกสิ่ง ลองปรับเปลี่ยนนิสัยที่ดีที่มีพลังต่อชีวิตประจำวันดูนะคะ นิสัยที่ดีเราสามารถสร้างได้ Have a powerful day สวัสดีค่ะ